ไปเที่ยวในดินแดนมหัศจรรย์กันนะครับ ดินแดนมหัศจรรย์ที่พวกเรานั้นจะไปเที่ยวหา คือแดนคณิตศาสตร์หรรษาพวกเราจะพาเข้าไปเที่ยวกัน ตัวเลขมีอยู่มากมายรวมทั้งเครื่องหมายบวกลบคูณหาร มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากัน คณิตศาสตร์นั้นง่ายนิดเดียวเอง เครื่องหมายบวก คือเพิ่มมากขึ้น เครื่องหมายลบ คือลดน้อยลง เพลิดเพลินไปกับตัวเลขทำให้เด็กๆสนุกสนาน จิตใจแจ่มใสเบิกบาน สนุกสนานในแดนมหัศจรรย์ เพลิดเพลินไปกับตัวเลขทำให้เด็กๆสนุกสนาน จิตใจแจ่มใสเบิกบาน สนุกสนานในแดนมหัศจรรย์
ชัยโย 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 ทาชิโร่ ทาชิโร่ ชัยโย
หยุดเดินไปเดินมาสักทีเถอะน่าดุกดิกฉันละเวียนหัวไปหมดแล้วมีอะไรน่าตื่นเต้นหรือไงเดินไปเดินมาอยู่ได้
<laughs> ก็คืนนี้นะสิครับด็อกเตอร์ ดุกดิกจะได้เห็นดาวหางทาชิโร่แล้ว
เออจริงด้วยสิเนอะคืนนี้ดาวหางทาชิโร่จะปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง
ด็อกเตอร์กลับมาก็ดีแล้ว จะได้มีคนเฝ้าสนุกคิดโฮม
อ้าวแล้วเจ้าจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ
<laughs> ผมมีนัดกับพี่โน้ตครับด็อกเตอร์ เราจะนั่งดูดาวหางทาชิโร่ด้วยกันครับ
ด็อกเตอร์ไปด้วยคนสิอยู่บ้านดูดาวคนเดียวเหงาจะตายไม่สนุกเลย
งั้นเราไปกันเลยครับ ด็อกเตอร์ช่วยเล่าความเป็นมาของดาวหางทาชิโร่ให้ฟังบ้างสิครับ
ดาวหางทาชิโร่เนี่ยนะ เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวเคราะห์มีรูปร่างคล้ายๆเส้นตรงที่มีแสงปรากฏออกมาให้เห็นเป็นระยะระยะ และโคจรอยู่รอบๆโลกคณิตศาสตร์ของเราและใช้เวลาในการเดินทางกว่าที่จะให้เราเห็นอีกครั้งก็ประมาณ 3,000 ปี
โอ้โห ใช้เวลาในการเดินทาง 3,000 ปี นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของดุกดิกนะสิครับที่ได้เห็นน่ะ
เจ้าอาจจะโชคร้ายไม่ได้เห็นก็ได้นะ
ทำไมล่ะฮะด็อกเตอร์
ก็บินช้าซะอย่างนี้ดูสิก้อนเมฆยังเคลื่อนตัวไปเร็วกว่าเจ้าอีก
แหม ก็ฟังด็อกเตอร์เล่าเพลินนะสิครับ เฮ้ เอาละดุกดิกจะใช้พลังเทอร์โบ บินไปแล้วนะ ด็อกเตอร์เกาะแน่นๆนะครับ
เฮ้ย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 ตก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 แล้ว โอ้
อุ้ย
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยเป็นไรมากหรือเปล่าครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เจ็บจังเลย ก็ดุกดิกนะสิใช้พลังเทอร์โบบินมาแต่พลังเกิดหมดระหว่างทางก็เลยตกลงมานะสิ
ยิ่งขอโทษครับด็อกเตอร์
ช่างเถอะนะว่าแต่มาทันดูดาวหางทาชิโร่หรือเปล่าเนี่ย
มาทันครับ
โอ้พี่โน้ตดุกดิกขอยืมกล้องดูดาวบ้างสิอยากเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าคืนนี้จังเลยว่าจะสวยขนาดไหน
พี่ก็อยากให้ยืมนะแต่พี่ยังไม่มีกล้องดูดาวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ไหนว่าจะไปซื้อมายังไงเล่า
ก็ พี่ไปซื้อมาแล้วอ่ะแต่พอดี <laughs> ของมันหมดอ่ะ
ว้าคืนนี้ก็อดดูดาวหางทาชิโร่สิรู้เงี้ยนอนอยู่บ้านดีกว่า
โอ้ ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ช่วยคิดหน่อยสิครับว่าผมจะมีวิธีดูดาวได้ยังไงบ้างอะครับ
มีอยู่ทางเดียวที่จะเห็นดาวหางทาชิโร่ได้อย่างชัดเจน
ทำยังไงอะครับด็อกเตอร์
เราก็ต้องมีแว่นตาวิเศษสิ
ฮะ
แว่นตาวิเศษ
แว่นตาวิเศษ
แล้วเราจะเข้าไปเอามาได้ยังไงอะครับ
อยู่ที่หอดูดาวซึ่งการที่จะเอาแว่นตาวิเศษออกมาได้เนี่ยนะขอบอกว่ายากมาก
ยากยังไงอะครับด็อกเตอร์
ก็การที่จะเข้าไปเอาแว่นตาวิเศษที่หอดูดาวจะต้องผ่านการทดสอบก่อนนะสิซึ่งผู้ที่เข้าร่วมการทดสอบจะต้องมีความรู้เรื่องจำนวนและตัวเลขอย่างดีเชียวละจึงจะชนะ แต่ถ้าใครแพ้ก็จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
ไม่ได้กลับออกมาอีกเลยหมายความว่า
โอ้ แต่ก็น่าลองนะ งั้นดรครับดรช่วยสอนเกี่ยวกับจำนวนตัวเลขให้พวกผมหน่อยครับพวกผมจะได้เข้าไปเอาแว่นตาวิเศษมาเลย
ก็ได้ ว่าแต่พวกเจ้ามีความรู้เกี่ยวกับจำนวนและตัวเลขมากแค่ไหนนะ เพื่อความแน่ใจก็ต้องทดสอบกันสักนิดหนึ่งนะด็อกเตอร์มีภาพให้ดู ลองดูซิว่าในภาพนี้มีนกกี่ตัว
มีนกกี่ตัวนะ เพื่อนๆครับมาช่วยกันตอบนะแต่ขอดุกดิกนับดูก่อน 1 2 3 4 5 มีนก5ตัวครับ
แหมเก่งมากเลยมีนก5ตัวเราก็เขียนตัวเลข5อย่างนี้นะแทนสัญลักษณ์จำนวนนก5ตัวนอกจากเลข5ที่เป็นตัวเลขอาราบิกแล้วเรายังสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยได้อีกด้วย หรืออ่านว่าหออาหา หาโทห้า
หรือว่าจะเขียนเป็นตัวหนังสือแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วโน้ตถ้าจะเขียนเป็นตัวหนังสือเราก็เขียนว่ามีนก5ตัว นก5ตัวที่ดุกดิกนับได้นั้นเราเรียกว่าจำนวนนับ
จำนวนนับคืออะไรครับ
จำนวนนับก็คือจำนวนสิ่งของที่เรานับได้ ซึ่งจำนวนนับที่น้อยที่สุดก็คือ1นะจำเอาไว้ให้ดีเอาละทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของค่าประจำหลักกันบ้างนะ ด็อกเตอร์มีกล่องของขวัญใบใหญ่อยู่3ใบนะ ใบแรกให้ชื่อว่ากล่องตารางหน่วย กล่องใบที่2ให้ชื่อว่ากล่องตาราง10และใบที่3มีชื่อว่ากล่องตารางร้อย และยังมีตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกจำนวนหนึ่งเอาไว้ให้ใส่ลงไปในกล่องแทนจำนวนของตัวเลข เช่น จำนวนตัวเลขของ34ก็นำตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ใส่ลงไป ในกล่องใบที่1ที่ชื่อว่ากล่องตารางหน่วยจำนวน4ตารางให้ใส่ตารางสี่เหลี่ยมลงไปจำนวน30ตารางในกล่องตาราง10แบบนี้ การที่เรานำตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆมาแทนจำนวนของตัวเลขในหลักต่างๆถ้าตัวเลขมีค่ามากก็จะต้องมีตารางสี่เหลี่ยมจำนวนมากด้วยเพื่อใส่ให้เพียงพอกับจำนวนเอาอย่างนี้ก็แล้วกันด็อกเตอร์ได้ออกแบบกล่องของขวัญกล่องใหม่ให้ภายในกล่องบรรจุหลักต่างๆได้ดังนี้ หลักหน่วย เป็นหลักที่มีค่าน้อยที่สุดให้เอาไปไว้ที่ด้านขวามือสุด และหลักที่มีค่ามากถัดมาก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของหลัก หลักสิบ หลักร้อยหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน จะอยู่ด้านซ้ายมือสุดเพราะตัวเลขในหลักนี้มีค่ามากกว่าตัวเลขหลักอื่นๆเอาล่ะทีนี้ลองเอาจำนวนตัวเลข 1,546 กระจายให้อยู่ในหลักต่างๆดูสิ
ตัวเลข 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 6 ตัวเลข 4 อยู่ในหลักสิบมีค่า 40 ตัวเลข 5 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 500
1,546 1 อยู่ในหลักพัน ต้องมีค่าเท่ากับ 1,000
แหมเก่งมากลองข้อนี้ดูอีกสักข้อหนึ่งสิ
91,100
126
ขอดุกดิกลองทำดูบ้างนะครับ ตัวเลข 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 6 ตัวเลข 2 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 20 ตัวเลข 1 อยู่ในหลักร้อย มีค่า 100 อ้าว แล้วตัวเลข 0 เนี่ยจะวางตรงไหนดีอะครับ
ศูนย์ก็ใส่ลงไปในหลักพัน เพราะว่าศูนย์เป็นตัวเลขแทนจำนวนที่ไม่มีตัวเลข เราเรียกกันว่าตัวยึดหลัก เราก็ใส่ตามปกติเพื่อให้ค่าของตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ใส่ศูนย์ลงไปในหลักพันตามปกติ เพื่อให้ค่าของตัวเลขไม่เปลี่ยนแปลง เอาละ ตัวเลขตัวต่อไปคือ 9 อยู่ในหลักหมื่น มีค่า 90,000 ถูกต้องไหมครับด็อกเตอร์
เก่งมาก นอกจากที่เราจะเขียนตัวเลขตามค่าประจำหลักต่างๆแล้ว เรายังสามารถเขียนในรูปของการกระจาย ซึ่งเป็นการแสดงจำนวนในรูปการบวกตามค่าประจำหลักได้ เช่น 4,153 อ่านว่า 4,153 นะ เราก็สามารถเขียนในรูปแบบการกระจายได้คือ 4,000 บวก 100 บวก 50 บวก 3 หรือจะเขียนว่า 4,000 บวก 100 บวก 50 บวก 3
เรื่องของจำนวนและตัวเลขที่ด็อกเตอร์อธิบายให้ฟังในวันนี้ พอได้ลองทำแล้วไม่ยากเลยนะพี่โน้ตเนาะ
ใช่แล้วฮะด็อกเตอร์ครับ ตอนนี้ผมกับดุกดิกเนี่ยนะฮะ พร้อมที่จะไปทดสอบความรู้เรื่องจำนวนตัวเลขที่หอดูดาวกันแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วดุกดิกก็พาโน้ตไปที่หอดูดาวได้เลย
งั้นเราไปกันเลยครับพี่โน้ต
ไปเลย
พวกเจ้าเป็นใคร
สวัสดีครับ ผมชื่อโน้ตนะครับ แล้วนี่น้องชายผมครับ ชื่อดุกดิกครับ
ท่านเป็นใครเหรอครับ
เราคือไม้คทาวิเศษ มีหน้าที่ดูแลหอดูดาวแห่งนี้ แล้วพวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่
เราจะมาขอยืมแว่นตาวิเศษ เพื่อเอาไปดูดาวหางทาชิโร่ที่จะปรากฏให้เห็นในคืนนี้นะสิครับ
โอ้ยตลกตลกมากเลย พวกเจ้าไม่รู้หรือว่าการที่จะเอาแว่นตาวิเศษออกไปได้นั้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอย่างที่คิด เพราะผู้ที่มีสิทธิครอบครองแว่นตาวิเศษได้ จะต้องผ่านการทดสอบความรู้ในเรื่องของจำนวนและตัวเลข ซึ่งข้าขอบอกว่ายากมาก
พี่โน้ตดุกดิกกลัว เรากลับกันเถอะแล้วเราค่อยรอดูดาวหางทาชิโร่ทางหน้าหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้ก็ได้อะ
โอ้ ไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัวนะยังไงพี่โน้ตเนี่ยเชื่อว่าเราสองคนต้องผ่านการทดสอบแน่นอน
ถ้าพวกเจ้ายังดื้อที่จะทดสอบก็ได้ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มคำถามข้อแรกเลยนะ ให้นำเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า และเครื่องหมายเท่ากับ ใส่ลงไปในภาพให้ถูกต้อง
เอ๊ะเครื่องหมายอะไรล่ะเนี่ย พี่โน้ตเคยเห็นไหมครับ
นี่คือเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขแต่พี่โน้ตก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเครื่องหมายอันไหนจะใช้กับประโยคยังไงหรือว่าคำตอบไงถูกต้องที่สุดอะพี่โน้ตไม่รู้อะ
มัวคิดอะไรอยู่เล่า รีบๆตอบมาซะสิหรือว่าตอบไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าอยากทดสอบก็ไม่เชื่อ
ดุกดิกขอถามด็อกเตอร์สนุกคิดก่อนได้ไหมครับ
ก็ได้ก็ได้ ถ้าพวกเจ้าคิดว่าจะช่วยพวกเจ้าหาคำตอบได้
ติดต่อด็อกเตอร์สนุกคิดเดี๋ยวนี้เลย
อ้าวเป็นยังไงกันบ้างล่ะ
แย่แล้วครับด็อกเตอร์
เกิดอะไรขึ้น
เราเจอคำถามเกี่ยวกับเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า และเครื่องหมายเท่ากับมาครับด็อกเตอร์ช่วยผมด้วยสิ
เครื่องหมายเหล่านี้ใช้แทนสัญลักษณ์ในการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนของสิ่งของสองกลุ่มหรือใช้ในการเปรียบเทียบหาจำนวนเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วผลที่ได้อาจจะมีค่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันก็ได้ เรามาเริ่มจากการเปรียบเทียบจำนวนสิ่งของสองกลุ่มก่อนนะ ให้เราสังเกตจากสิ่งของที่อยู่ในกลุ่มสองกลุ่มเช่นกลุ่มที่1มีแอปเปิล3ผล กลุ่มที่2มีส้ม3ผลลองจับคู่กันดูว่าถ้าจับคู่กันแล้วได้เท่ากันแบบนี้แสดงว่าแอปเปิลและส้มมีจำนวนที่เท่ากัน แต่ถ้ามีลูกสุนัข5ตัวและลูกแมว3ตัวแบบนี้ลองจับคู่กันดูจะเห็นว่ายังเหลือลูกสุนัขอีก2ตัวแสดงว่าลูกสุนัขมีจำนวนมากกว่าลูกแมวก็ให้ใช้เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ แต่ถ้ามีลูกสุนัข5ตัวและมีลูกแมว7ตัวเมื่อจับคู่กันแล้วจะเห็นว่ายังเหลือลูกแมวอีก2ตัวก็ให้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้ลงไปด้านไหนมีจำนวนมากกว่าเครื่องหมายก็จะอ้าปากกว้างๆไปทางด้านนั้นและจะปิดปากให้สนิทไปทางด้านที่มีจำนวนน้อยกว่า แต่ถ้าเป็นการเปรียบเทียบจำนวนก็ให้เราเริ่มสังเกตจากจำนวนหลักว่าเท่ากันหรือไม่เช่น 39,701 เปรียบเทียบกับ 39,653 ให้เราเปรียบเทียบค่าของตัวเลขในหลักที่อยู่ด้านซ้ายมือสุดก่อนคือ เปรียบเทียบจากหลักหมื่น ตัวเลข3อยู่ในหลักหมื่นมีค่า 30,000 ถ้ามีค่าเท่ากันอีกก็ให้เปรียบเทียบค่าของตัวเลขที่อยู่ในหลักถัดไปทางด้านขวามือ ตัวเลข 9 อยู่ในหลักพันมีค่า 9,000 ตัวเลข 7 อยู่ในหลักร้อยมีค่า 700 แต่อีกจำนวนเป็นตัวเลข 6 ซึ่งก็อยู่ในหลักร้อยมีค่า 600 แสดงว่า 700 มีค่ามากกว่า 600 เมื่อพบตัวเลขที่มีค่ามากกว่าแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเปรียบเทียบหลักต่อไป ดังนั้น 39,701 มากกว่า 39,653 หรือจะเขียนว่า 39,653 น้อยกว่า 39,701 ก็ได้
ขอบคุณมากครับด็อกเตอร์ครับ ทีนี้ผมก็รู้แล้วนะฮะว่าจำนวนไหนควรใส่เครื่องหมายอะไรได้อย่างถูกต้อง
พวกเจ้าเก่งมากที่สามารถตอบคำถามได้ถูกทุกข้อ และยังรู้จักแยกจำนวนตัวเลขโดยอาศัยการเปรียบเทียบค่าประจำหลักต่างๆเอาเป็นว่าเราขอยอมแพ้ นี่คือรางวัลของผู้ชนะเอาไป แว่นตาพิเศษ
เอ้
ชัยโย
ชโย
เราทำสำเร็จแล้วชัยโย
งั้นตอนนี้นะเรารีบกลับไปหาด็อกเตอร์สนุกคิดดีกว่า ขอบคุณมากนะครับคุณคทาวิเศษ <laughs> แล้วผมจะรีบเอาแว่นตาวิเศษมาคืนนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการชมดาวหางทาชิโร่นะ